สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ เป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์นะครับ ผมไม่ได้เป็นหมอดูวันนี้วันแรกนะครับ การทำนายของผมเป็นการเตือนภัย เป็นการป้องกันภัย ในเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับ หรือภัยสงคราม หรืออะไรที่เกิดขึ้นในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจก็เช่นกัน ผมจะทำนายดวงก่อนล่วงหน้า เพื่อให้ทุกคนเนี่ยป้องกันภัย แล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น คือการอยู่กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วทำให้เราอยู่ได้โดยที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อน แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม อย่างที่ผมได้พูดเรื่องของน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งใหญ่ ที่ผมพูดไปว่าจะเกิดน้ำท่วมในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้พูดอีกว่ามันจะท่วมประมาณ 3 เท่า 5 เท่า 7 เท่า ฉะนั้นการท่วมครั้งแรกจะเป็นการแค่ท่วมครั้งแรก ครั้งที่2จะหนักกว่าเดิม ครั้งที่3จะหนักกว่าเดิม แต่น้ำจะท่วมใหญ่มากในช่วงตั้งแต่ปี 2025 2026 และ 2027 ฉะนั้นอย่าก็เรียกว่า อย่าชะล่าใจครับ แล้วก็เตรียมพร้อม มีน้ำดื่มให้พร้อมวันละ2ขวดใหญ่ มีผ้าเปียก มีถุงขยะนะครับ ถุงใหญ่เลยนะ แล้วก็มี kitchen roll แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษชำระ ที่สำคัญที่สุดต้องมีโอ๊ตบาร์เพื่อไว้ให้เรามีประทังอาหาร เพราะว่ามันไม่เน่าไม่บูด แล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมไฟฉาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้พูดวันนี้วันแรกนะครับ ผมเตือนภัยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรื่องของจะเกิดน้ำท่วมในปีนี้ แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาในปี 2025 ณ วันนี้ผมกำลังพูดคือวันที่ 25 เดือนพฤศจิกา 2025 นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมันจะหนักขึ้นและมันจะคลี่คลายยาก โดยเฉพาะต้องหลัง 7 วัน ที่ผมพูดก็คืออยากให้คุณผู้ชมถ้าอยู่ในที่ประสบภัยนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้คืออยู่นิ่งๆ หายใจให้ลึกๆ มีสมาธิ แล้วก็ดื่มน้ำ น้ำสำคัญที่สุด แต่อย่ากินทีเดียวนะครับ ค่อยๆจิบไปทั้งวัน นี่วิธีการไม่ให้เกิด dehydration คือการขาดน้ำในกระแสเลือดนะครับ ที่สำคัญที่สุด ถ้าหน่วยงานไหนหรือคุณผู้ชมอยากจะแบบติดต่อซึ่งกันและกันนะครับ ผมขอเป็นสื่อกลางนะครับ โพสต์เข้ามาในคอมเมนต์ผม แล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามเพื่อที่จะตามไปช่วยเหลือกัน หรือต้องการความช่วยเหลือ ผมขอเป็นสื่อกลางตัวเล็กๆนะครับ อย่างที่ผมบอก ผมเตือนภัยเรื่องการหลับตาดูดวง ว่าจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ภาคใต้ โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ 3 เท่า 5 เท่า 7 เท่า วันนี้เขาบอกแล้วว่า 300 ปี ปริมาณน้ำเหมือน 300 ปี แต่ที่ผมจะบอกว่ามันจะต้องใช้เวลา 7 วันกว่าจะคลี่คลายแล้วมันจะหนักขึ้น ที่สำคัญที่สุดก็ ที่ผมได้เตือนไปมีคนเขียนมาด้วยในคอมเมนต์บอกว่า ขอบคุณที่แม่ติดตามแล้วก็ได้เตรียมของมาเตรียมพร้อมมาตลอด แล้วปรากฏอะไรรู้ไหมครับ ปรากฏว่าได้อานิสงส์จากที่แม่ได้ดูรายการของผมหมอแกนโพเพทัส ผมขอเป็นหนึ่ง ช่องทางที่จะช่วยให้คุณผู้ชมปลอดภัย แล้วก็อยู่ได้ในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะ ลงหนังสือลงโทรทัศน์ทุกช่องทั่วโลก ฉะนั้นก่อนจบรายการอย่าลืมนะครับ ผมขอเป็นสื่อกลางเล็กๆ เพราะว่ามีคนติดตามผมเยอะอยู่ ก็ถ้าหน่วยงานไหนหรือผู้ประสบภัยอยากจะเจอกันช่วยเหลือกันโพสต์เข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์ของผม ก่อนจบรายการผมจะขอส่งพลังโพเพทัส ผมฝึกสมาธิมา 53 ปีนะครับ ขอส่งพลังให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัยคนภาคใต้และคนหาดใหญ่นะครับ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยครับ รักทุกคนนะครับ ขอให้ปลอดภัยครับ